สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับสงสัยว่ารัฐบาลของเราเนี่ยจะตั้งท่านานไปนิดหนึ่งครับเพื่อนๆ <laughs> ตายเลยงามไส้ไอแอดมึนไปเจอโพสต์หนึ่งของชาวก้าวนะครับ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไอแอดมึนไปเจอโพสต์หนึ่งของชาวก้าวนะครับมันท้าทายยุส่งนะครับเพื่อนให้เราเนี่ยนะครับตัดไฟตัดเน็ตนะครับเพื่อนมันแค่สงสัยว่าเราเนี่ยจะตัดมันกี่โมงนะครับ <laughs> แล้วมันก็วิจารณ์ ไปในแนวทางว่าเราเนี่ยไม่กล้าตัดหรอกนะครับอ่ะไม่เป็นไรช่างหัวมันนะครับเพื่อนส่วนตัวเนี่ยนะครับบอกตรงๆคนไทยเขาอยากให้ตัดจะเป็นจะตายแต่นะครับไม่รู้ว่านักการเมืองมันเป็นอะไรครับแหมบอกตรงๆมันไม่ได้ห่วงแรงงานต่างด้าวหรือห่วงประชาชนจากประเทศเพื่อนบ้านเพราะอะไรก็ประชาชนบ้านเมืองตัวเองมันยังไม่ห่วงเลยนะครับเพื่อนๆมันห่วงผลประโยชน์ของตัวเองหรือเปล่านะครับเพื่อน <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอตาป้อนเช่นเคยฟังพวกบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์สำหรับสายจิกกัดแอดมึนก็จะหูไปนาวตายไปไร่นะครับคิดซะว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะ <laughs> โอ้ประสาทกูจะเสียความคิดเห็นที่หนึ่งเห็นคุยโม้มานานว่าจะตัด แต่ทุกอย่างก็ยังใช้ได้เป็นปกติ <laughs> โอ้ย มันไม่กล้าตัดมึงหรอกไอ้เหม็นมึงเชื่อกูเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเอ้าก็แหม ไอ้ลูกค้ารายใหญ่เนี่ยนะครับที่ซื้อไอ้พวกซิมโทรศัพท์มือถือล็อตหนึ่งเนี่ยแหมเป็นหมื่นเบอร์อะไรแบบนี้แหละครับหรือ 5-6 พันเบอร์เนี่ยก็มีแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็พวกมิจฉาชีพที่ชอบโทรมาล่อลวงนะครับคนไทยนะครับเพื่อน <laughs> ไอ้งามไส้คุณไปดูสิครับตามแนวตะเข็บชายแดนเนี่ยโอ้โหมันเดินเล่ขายซิมกันยังผักยังก็ปลาครับเพื่อนแถมทำไมรู้ไหมครับสามารถโทรข้ามฝั่งมาหาเราได้ด้วยนะครับ <laughs> แล้วเขารู้กันอยู่ว่า ใครนะครับแหมที่เป็นผู้มีอิทธิพลในเครือข่ายโทรคมนาคมบ้านนี้เมืองนี้ครับเพื่อนๆดังนั้นส่วนตัวไม่แปลกใจหรอกนะครับถ้าไอ้เหม็นจะแค่สงสัยว่าเมื่อไหร่จะตัดเน็ตตัดไฟตัดโทรศัพท์บ้านมันสักทีนะครับ <laughs> เพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเอ้าก็แหม ลูกค้าระดับรายบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มทั้งนั้นนั่นแหละครับเพื่อนๆที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับนี่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้ที่ว่าลูกค้าตามแนวตะเข็บชายแดนเนี่ยไอ้นักการเมืองเนี่ยนะครับมันไปมีหุ้นส่วนอะไรหรือเปล่านะครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็แหม พอมีปัญหาที่ไรก็เหมือนจะมีใจโอนเอียงนะครับไปหาพวกลูกหลานท่าแตงหวายนะครับ <laughs> ไอ้งามไส้ไอ้รอตาป้อนความคิดเห็นที่สองเขมรมีผลประโยชน์มากมายให้กับสยามดังนั้นพวกเขาจึงไม่กล้าทำอะไรเขมร <laughs> โอ้ยงามไส้ หนักเลยกูคราวนี้ไม่ใช่นะครับผลประโยชน์ของชาวกาวประเทศของเราไม่ได้อะไรเลยนะครับแถมยังเสียมากกว่าได้ซะด้วยซ้ำครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับก็นักการเมืองของเราเนี่ยกับกลุ่มนายทุนเท่านั้นนะครับที่เป็นผู้ได้ผลประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการขนมันจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามากดราคามันสำปะหลังในประเทศตัวเองหรือนะครับเวลามีปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันก็มักจะนิยมเลือกใช้ช่องทางธรรมชาติของลูกหลานแตงหวายหลบหนีเท่านั้นครับเพื่อนๆและที่น่าเจ็บใจคืออะไรครับธุรกิจห้างร้านต่างๆของบรรดากลุ่มนายทุนทั้งหลายเนี่ยนะครับใช้แรงงานต่างด้าวหลบเลี่ยงภาษีกดขี่ค่าแรงคนไทยครับเพื่อนๆที่หนักกว่านั้นคืออะไรครับเอาสวัสดิการเงินภาษีของคนไทยไปดูแลแรงงานต่างด้าวอนุญาตให้ลูกหลานต่างด้าวเป็นผู้ติดตามนะครับเข้ามาล้างผลาญงบประมาณภาษีของคนไทยยังไม่พอนะครับยังอนุญาตให้เด็กต่างด้าวที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเดินข้ามฝั่งมาล้างผลาญงบประมาณภาษีของคนไทยอีกนี่ดีนะครับเพื่อนๆว่าลูกหลานแตงหวายเนี่ยนะครับมันกลัวลูกหลานมันจะข้ามมาเรียนเรามันเลยปิดด่านครับเพื่อนถ้าไม่งั้นนะบอกตรงๆนะครับ <laughs> งามไส้เราเสียเงินเลี้ยงดูลูกหลานต่างด้าวอีกเยอะนะครับ <laughs> หนักเลยกูคราวนี้เห็นไหมล่ะครับเพื่อนผลประโยชน์ต่างๆประชาชนคนไทยไม่ได้เลยนะครับและยิ่งมีข่าวลือมานานแล้วว่าบ่อนคาสิโนที่เปิดตามแนวตะเข็บชายแดนเป็นทุนมาจากนักการเมืองของเราครับเพื่อนๆส่วนตัวนะครับก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จหรือไม่ครับเพื่อนๆแต่ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมบ่อนคาสิโนเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นบ่อนที่มีความเชื่อมโยงนะครับกับบรรดาแก๊งฟอกเงินมิจฉาชีพอย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าเพราะถ้าหากมันเป็นอย่างนั้น จะไม่แปลกใจและไม่สงสัยอีกต่อไปว่าทำไมข้อมูลคนไทยอ่ะมันถึงไปหลุดนะครับอยู่ในตามไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพต่างด้าวนะครับตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับ <laughs> โอ้โหหนักเลยโกกาวนี่ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้โรดตาปอนความคิดเห็นที่3เสียมเก่งแต่กับเขมรแต่พอถึงเวลาเอาเข้าจริงๆไม่สามารถทำอะไรเขมรได้ <laughs> โอ้ตายแล้วไอ้งามไส้ ทำไมกูจะทำอะไรมึงไม่ได้นะครับพวกกูไม่อยากทำมึงเฉยๆนะครับเพราะอะไรสงสารนะครับเห็นว่าเข้ามาแบกหามเนี่ยก็ลำบากพออยู่แล้วแต่ปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากนักการเมืองครับเพื่อนๆที่สร้างปัญหาไว้แล้วก็ก่อปัญหาใหม่ขึ้นมาตลอดเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเอาไม่อยู่ครับเพื่อนขนาดเขาแฉนะครับเพื่อนๆให้เห็นกันทั้งประเทศเนี่ยมันก็ยังมีคนโง่นะครับนั่งเชียร์นั่งอวยนะครับคนขายชาติอีก <laughs> คนหนักเลยกูคราวนี้น้ำตากูจะร่วงนะครับสูตรจริงก็เพื่อนเหม็น <laughs> ความคิดเห็นที่4ถ้าเขมรเอาจริงเสียไม่มีวันชนะเขมร <laughs> มึงอ่ะเอาจริงมึงก็สู้กูไม่ได้หรอกนะครับสาเหตุที่เราไม่มีทางชนะมันเพราะไส้ศึกมันอยู่ในบ้านเราเมืองเราอันนี้ส่วนตัวไม่ปฏิเสธเลยนะครับคอมเมนต์นี้บางคนอาจจะคิดว่าอ้าวไอแอดมึนทำไมมึงด่ากันเองปกติมึงด่าไอ้ลูกหลานแตงหวายนะครับเพื่อนก็เพราะอะไรล่ะครับก็เราเห็นกันอยู่ครับเพื่อนๆว่ามันมีคนโง่นะครับยังหลงเชื่อว่านักการเมืองเนี่ยนะครับ เป็นคนดีนะครับเพื่อนทั้งที่มันขายชาติมาหลายสิบปีแล้วบางคนนี่กว่าจะคิดได้เนี่ยประเทศไม่มีอะไรให้มันขายแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานนะครับเพื่อนมันรีดไถกับคนไทยเนี่ยจนทุกวันเนี่ยไม่กล้าขึ้นราคาเพราะมันเต็มเพดานครับเพื่อนๆรวมไปถึงนะครับราคาอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยนี่ก็ขึ้นกันมาจนเต็มกลืนถ้าขึ้นอีกนิดนึงอ่ะสมัยหน้าไม่ได้เข้ามาแน่หรืออาจจะหายไปเลยก็ได้นะครับเพื่อนดังนั้นมันถึงแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆยกตัวอย่างเช่นพลังงานครับเพื่อนอยากเอาไปแบ่งประเทศเพื่อนบ้าน 50% ทั้งที่อยู่ในเขตของเราเกือบ 100% งงว่ามึงจะไปแบ่งเขาทำไมนะครับถ้าไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงครับเพื่อนๆพอมันหากินกับคนไทยไม่ได้ก่อนหน้านี้มันก็วางแผนกันขนต่างด้าวเข้าประเทศอยู่กันจนล้นบ้านล้นเมืองจนคนไทยเสียเปรียบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปสมัครงานเราต้องมีเอกสารครบถ้วนต่างด้าวไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับรับเข้าทำงานทันทีหรือแม้กระทั่งปล่อยให้ลูกหลานเขาเข้ามาล้างผ่านงบประมาณภาษีของคนไทยและที่หนักที่สุดคืออะไรครับเพื่อนอนุญาตให้สามารถฟอกสัญชาติได้พอแรงงานต่างด้าวเรียนไม่จบปริญญาตรีมาอยู่กันนานๆนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรเดี๋ยวมึงก็ให้ตอกวีซ่าพาสปอร์ตอยู่เรื่อยๆคราวนี้ก็อ้างว่าเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์เทกระจาดแจกสัญชาติมันซะเลย <laughs> ตายเลยหนักเลยกูคราวนี้นะครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าถ้าคนมันถือ2สัญชาติอะและอายุ60สุดท้ายก็ต้องเอางบประมาณภาษีของคนไทยไปจ่ายเบี้ยยังชีพให้เขาอีกแล้วถ้าเขาอพยพกลับไปอยู่บ้านเขาเราก็ต้องโอนเข้าบัญชีให้เขาทุกเดือนทุกเดือนเขาก็แค่เดินข้ามมากดแล้วก็เอาเงินภาษีของคนไทยไปล้างไปผลาญในบ้านเขาเมืองเขาตายแล้วนะครับคุยว่าตัวเองฉลาดแต่บริหารบ้านเมืองยังไงไม่รู้นะครับห่วยแตกเสียเปรียบทั้งกลุ่มนายทุนเสียเปรียบทั้งรัฐบาลจากประเทศเพื่อนบ้านยังไม่พอที่เจ็บใจกว่านั้นคือเสียเปรียบแม้กระทั่งแรงงานต่างด้าวประชาชนที่ด้อยคุณภาพของประเทศที่อยู่ในโลกที่3หรือกันดารนะครับ <laughs> ไอ้งามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับเอโร่ตาปอยก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ EP นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนมือตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังและขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซอ
<laughs> โอ้น้ำตากูจะไหล
งสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง